สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำไก่ปิ้งนะคะ ก่อนอื่นก็ให้โขลกกระเทียมพริกไทยรากผักชี และเกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในอ่างผสม ใส่น้ำตาลมะพร้าว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว นมสด ผงปรุงรส และก็ผงชูรส ใส่เบกกิ้งโซดาลงไปอีกนิดนึงนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ และชิมให้ได้รสชาติตามต้องการ แล้วค่อยเติมสีผสมอาหารสีแดงลงไปนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี แล้วนำไก่ที่เราหั่นไว้ ลงคลุกเคล้าให้เข้ากัน นวดไปสัก 10 นาที 15 นาที เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ให้ใส่น้ำมันพืชลงคลุกเคล้าไปอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ไก่นุ่มและก็ฉ่ำตอนที่เราปิ้งนะคะ แล้วปิดฝาพักไว้ อย่างน้อย 30 นาที หรือข้ามคืนก็ยิ่งดีนะคะ เมื่อเราพักไก่ไว้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำไก่ออกมาเสียบไม้ แล้วค่อยนำไปย่างไฟสำหรับที่เราอยู่นะคะ ต่างประเทศ เราก็ใช้วิธีเข้าเตาอบเอา หรือว่าเอาเข้าหม้ออบลมร้อนนะคะ ครั้งนี้เราเอาเข้าเตาอบที่ไฟ 350 องศาฟาเรนไฮต์แล้วก็คอยกลับทุก 15 นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะย่างก็พรมน้ำมันนิดนึงก่อน เพื่อให้ไก่ฉ่ำนะคะ ไม่แห้งเกินไป คอยกลับแล้วก็เช็คดู เมื่อไก่สุกแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ